สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 322 นะครับของบ้านมุงพระเครื่องนะครับ มีพระสวยๆ22 รายการมานำเสนอนะครับ 20 รายการแรกก็คือองค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนรายการพิเศษ 2 รายการ 21 กับ 22 นั้นองค์ละ 300 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนเริ่มก็นี่เลยนะแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปลายชื่อหมูนะครับ เด้งบึ้งเลยนะครับลายชื่อหมูนะ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวนี่ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์โทรหาผมได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ผมจะส่งของทุกวันนะครับ บ่ายโมงไม่เกินบ่ายโมงของทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ถ้าผมไลฟ์ผมส่งทุกวันนะครับ ไม่มีตกค้างนะครับเผื่อท่านใดไม่ได้เล่นไลน์เล่นเฟซนะ บอกมาก่อนนะครับ เริ่มรายการที่1เลยนะ ของ EP ที่ 322 นะ เป็นพระสมเด็จนะครับ ปกโพมีคราบกุดันขึ้นมันเต็มเลยนะครับน้ำมันตั้งอิ๋วนะไม่ใช่คราบกุ เป็นที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับ เป็นพระเกจินะครับ อันนี้นะ เป็นพระผงเกจินะครับ แต่ผมไม่ทราบที่นะ ในการที่2เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์วัดเกตนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับเนี่ยมีลานด้านหน้านะครับ แต่ไม่ถึงหลังนะครับ ด้านหน้ามีรอยดีกว่าไม่ได้เรียกว่ารอยลานนะ เขามีรอยนะครับนี่ เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ มันจะกระเทาะหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูให้ทีนะ เป็นรอยนะครับ แต่ไม่หลุดจากองค์พระนะเป็นรอยเฉยๆนะครับ ไม่ได้แตกไม่ได้บิ่นไม่ได้หักอะไรเลยนะครับ เป็นสภาพตามนี้แต่เป็นรอยนะครับรายการที่2นะ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ แตกรายงานนิดๆนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับรายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นพระเนื้อผงนะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับ ด้านหน้าเขียนว่าหลวงปู่ทวดนะครับด้านข้างๆมียันนะครับ พอพลิกไปด้านหลังก็จะเป็น สมเด็จโตนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ แต่ผมเห็นว่าพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับนี่ รายการที่4นะครับ รายการที่5เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อดินนะครับนี่ด้านหน้าด้านหลัง ตรงก้นมีรูนะครับ มีรูเสียบนะครับ รายการที่5นะครับ รายการที่6เป็นผ้าเนื้อชินนะครับ เป็นปรุหนังนะครับปรุหนัง เนื้อชิน ลงทองนะครับด้านหลังไม่ได้ลงนะครับเป็นเนื้อชินนะครับ บางเฉียบเลยนี่ รายการที่6นะครับ บางๆเลยนะครับนี่ ปรุหนังนะครับรายการที่6รายการที่7ก็ยังเป็นพระกุอยู่นะครับ เป็นพระซุ้มกอดำนะครับ ข้างกระหนกนะครับ ด้านหลังก็นี่เลยนะเนื้อจัดเปิกเลยนะครับเนื้อดำปีเลยนะ เลี่ยมพลาสติกมาเลยนะครับนี่ รายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่โต๊ะล้อแม็กนะครับ เนื้อลงหินนะครับเนื้อโลหะนะ เป็นเนื้อโลหะแล้วกันเป็นเนื้ออะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับรายการที่8นะครับนี่ รายการที่9เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์แหวกม่านนะครับนี่ อยู่ในกรอบพลาสติกนะครับด้านหลัง เป็นรูปเหมือนเขียนหลวงพ่อกวยนะครับปีอะไรออกรุ่นไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับนี่ องค์นี้ผมเคยไลฟ์ไปครั้งแต่ผมจำ EP ไม่ได้ มีคนขอดูก็เลยเอามาไลฟ์ใหม่นะครับรายการที่9นะครับ รายการที่10ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับด้านหลังมีอุนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ หรือว่าจะเป็นสมเด็จหลังอุครับนี่ สมเด็จหลังอุก็มีท่านเจ้าคุณนอสร้างนะ รายการที่10รายการที่11เป็นเหรียญมังกรนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ปราจีนบุรีนะครับเหรียญมังกรคู่นะครับ มังกรใหญ่นะครับมังกรใหญ่ เหรียญหลวงพ่อเอียมังกรใหญ่นะครับ รายการที่12เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเนื้อชินนะ มีลงกุมานะครับนี่ คาบไขขึ้นเยอะนะครับแต่เป็นพระกุนะครับหลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับหมายเลข12หมายเลขที่13เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับหล่อตัดช่อนะครับ เนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะครับเขามีเขียนนะหรือว่าเป็นยันผมอ่านไม่ออกนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับหล่อโบราณนะครับ ปิดตานะครับ รายการที่14เป็นพระกุนะครับเป็นนางกำแพงนะครับนี่ พระนางกำแพงนะครับ รายการที่14นะครับนี่ นางกำแพงนะครับนางกำแพง <coughs> รายการที่15 เป็นพระขุนแผนนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนี่แปลกดีนะครับนี่ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับนี่ เป็นรูปเหมือนนั่งนะครับเป็นพระขุนแผนเนื้อผงนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะรายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นพระเนื้อดำนะครับผมดูว่าเป็นพระยอดขุนพลนะครับ เป็นพระกุเนื้อดำนะครับนี่หลังลายนิ้วมือนะครับรายการที่16นะครับ รายการที่16ครับ รายการที่17เป็นพระขุนไกรนะครับ มีรอยด้านบนนะครับนี่ตามสภาพนะพระกุนะครับ พระขุนไกรนะครับนี่ เขาเรียกพระขุนไกรนะครับองค์เครื่องโตๆนิดนึงนะครับพระเนื้อดิน ขุนไกรนะครับ หมายเลขที่18เป็นเหรียญจิกโกนะครับจิกโกใหญ่นะครับปี06นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับ เหรียญจิกโกใหญ่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมของนครปฐมนะครับปี06นะ หลังพัดยศนะครับนี่รายการที่18นะครับ เหรียญจิกโกใหญ่ รายการที่19เป็นพระล่วงนะครับพระล่วงเนื้อชินนะ หลังรางปืนนะครับออกเป็นชินเขียวนะครับแต่ผมไม่ทราบกุนะครับ ยืนขึงขังเลยนะครับรายการที่19นะครับนี่ รายการที่20เป็นพระศิวลีองค์ใหญ่นะครับ องค์ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่า ศิลปะผมก็ดูว่า คล้ายหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อดำนะครับผมเคยได้มามีคนปิดไปครั้งนั้นนี่ผมไปได้มาใหม่ แต่นี่จะหย่อนสวยหน่อยนะครับหย่อนสวยหน่อยนะครับรายการที่20นะครับ ครบ20รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วน นี่นะครับเป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่21นะครับ เป็นครุฑตัวใหญ่นิดนึงนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ จากปีกถึงปีกนะครับ นี่นะครับอยู่ในกรอบนะประมาณนิ้วกว่าๆเลยนะครับ นิ้วกว่าๆเลยนะครับเป็นพญาครุฑนะครับ อยู่ในกรอบไม่ใช่เงินนะครับ เป็นกรอบกระไหลทองนะครับ ด้านหลังมีหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้นะถือยืนอยู่นะครับดูให้นะ ผมอ่านไม่ออก อยู่ในกรอบนะครับ แต่ถ้าท่านใดรู้นี่จะรู้เลยนะพญาครุฑหลัง พระยืนนี่นะครับ ความกว้างปีกถึงปีกนิ้วกว่านะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับพร้อมกรอบนี้300 บาทนะครับ ผมไม่ได้แกะดูนะหลวงพ่ออะไรได้มายังไงก็ไลฟ์ไปอย่างนั้นนะเวลามันจะจวนตัวนะครับนี่ ตัวใหญ่เลย รายการที่ 21 นะครับ เป็นรายการพิเศษ 300 บาทนะครับ รายการที่ 22 เป็นพระพุทธนะครับ ศิลปะสวยงามนะครับ ศิลปะเชียงแสนสิงห์หนึ่งเลยนะครับนี่ หล่อตันนะครับ เนื้อเป็นโลหะนะครับ ออก โลหะผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะดูอันนี้ให้นะ ความกว้างนะครับของหน้าตัก นี่นะครับ ไม่ถึงนิ้วนะครับ เกือบๆนะครับ ส่วนสูงก็อยู่ที่ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับนี่ประมาณนิ้วครึ่งนะ เนื้อหาศิลปะสวยงามนะครับ นี่ก็เอาที่ 300 บาทนะครับ พร้อมค่าจัดส่งนะ เป็นรายการพิเศษนะครับ หมายเลขที่ 22 นะครับนี่ เป็นหล่อตันเลยนะครับ ครบ 22 รายการนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมสนใจแอดไลน์เบอร์โทร ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ